เราต้องเป็นคนสั่งการ เราอยากได้อะไร โฟกัสสิ่งที่เราอยากได้ ไม่ใช้คำว่าขอ ใช้คำว่า command สั่งการ เหมือนเราบอกโทรบอกแม่ แม่หนูอยากได้อันนี้ แม่ชุดนักเรียนหนูพังแล้วหนูอยากได้ชุดใหม่ แม่อยากได้รองเท้าคู่ใหม่นึกออกไหมคะไม่เคยจะเกรงใจแม่เราเลยนะคะ เราไม่เกรงใจแม่เราเลยค่ะ เราไม่ต้องเกรงใจค่ะ เราคือผู้สั่งการ จักรวาลคือพ่อคือแม่เรา ที่เขาจะเซิร์ฟลูก เพราะเขาอยากดูแลลูกที่ดีที่สุด เขาอยากเห็นลูกของเขาเติบโตได้ดีที่สุดใช่ไหม ถูกไหมเรามีหน้าที่เป็นลูก เราแม่งก็ทำหน้าที่ลูกให้เต็มที่ ให้เขาได้ดูแลเราอย่างเต็มที่จริงป่ะ ทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองใช่ป่ะ ลูกมีหน้าที่ของลูก แม่มีหน้าที่ของแม่ พ่อมีหน้าที่ของพ่อ เราไม่แย่งกัน ทุกคนเห็นกระบวนการหรือยังคะว่าเราแต่ละคนมีหน้าที่ของแต่ละคน จักรวาลพระเจ้าหรือเบื้องบนหรือเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขามีหน้าที่มอบสิ่งที่เราปรารถนา นั่นคือหน้าที่ของเขาอยู่แล้ว พ่อแม่มีหน้าที่หาเลี้ยงให้ลูก นั่นคือหน้าที่พ่อแม่อยู่แล้ว ยกเว้นคุณจะได้ลูกบังเกิดเกล้าลูกอภิชาตบุตรที่แบบหาเลี้ยงคุณตั้งแต่เด็ก ยกเว้นคุณมีอภิชาตบุตรโอเคป่ะ แต่ไม่เชื่อว่า 80% 90% พ่อแม่เราต้องเลี้ยงดูเรา ถูกป่ะ ดังนั้นเช่นเดียวกันถ้าคุณคิดตรรกะง่ายๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขามีหน้าที่มาบันดาลให้มนุษย์ มันคือประสบการณ์ของเขา ประสบการณ์ของเทวดา ประสบการณ์ของจักรวาล ประสบการณ์ของพระเจ้า ที่เขาต้องบันดาลทุกสิ่ง มันเป็นเกมของเขา มนุษย์เช่นเดียวกัน มนุษย์ก็ต้องลิงก์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับเบื้องบน เพื่อที่จะดึงดูดและสร้างพลังอำนาจของตัวเองเช่นกัน ดังนั้นคนที่รู้จักพลังจักรวาล พลังกฎแรงดึงดูด ก็จะลิงก์ตรงเข้าไป และรู้ว่าเขาเป็นมนุษย์ หน้าที่มนุษย์คือสั่งการพระเจ้า สั่งการจักรวาล อธิษฐาน เพื่อรับสิ่งที่เขาปรารถนา จริงไม่จริง คุณเคยได้ยินคำว่าปาฏิหาริย์ไหมทำไมชีวิตบางคนแม่งมีแต่ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเต็มไปหมดเลย มีแต่ปาฏิหาริย์ มีแต่เรื่องราวมหัศจรรย์ มีแต่เรื่องราวที่แบบสุดวิเศษ เหมือนโอปราห์วินฟรี โอปราห์วินฟรีเป็นคนผิวสีที่เติบโตมาจากคนที่อยู่ในสลัมอ่ะ โดนข่มขืนตั้งแต่เด็กนะคะ โตมาเป็นคนที่ทรงอิทธิพลในด้านของสื่อของทางอเมริกา เป็น spiritual ที่คนแนะนำในเรื่องของหนังสือกฎแรงดึงดูด โอปราห์วินฟรีบอกว่าชีวิตของเธอเต็มไปด้วยปาฏิหาริย์ ทำไมอ่ะ เพราะคนที่ใช้ชีวิตแบบปาฏิหาริย์ เขาลิงก์กับเบื้องบน เขาลิงก์กับอำนาจแห่งจิต เขาลิงก์กับพลังงานเบื้องบน เขารู้ว่าไอ้พลังงานทรงอำนาจเนี้ยมันทำให้เขาได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เขารู้ว่าเขาจะใช้ยังไง เขารู้ว่าพระเจ้ามอบอำนาจการคิดตัดสินใจแก่เขา พระเจ้าให้พลังในการที่เขาสามารถคิดได้พูดได้ Free will ที่เขาอยากจะได้ คุณเคยสงสัยไหมทำไมพระเจ้าสร้างจินตนาการให้คุณทำไมพระเจ้าสร้างมนุษย์มาให้มีจินตนาการ สร้างมนุษย์มาให้มีจิตที่ตื่นรู้กว่าสัตว์ทำไมพระเจ้าแบบให้ talent ที่พิเศษกับเรื่องจิตใจ การสื่อสาร พระเจ้าไม่ได้สร้างคุณมาแบบเล่นๆหรือฟลุก หรือฟรีๆแต่เขาตั้งใจให้คุณมาใช้เครื่องมือนี้ในการใช้ชีวิตที่เป็นมนุษย์ ดังนั้นอภิสิทธิ์ของมนุษย์จริงๆแล้วเนี่ยมันคือการสั่งการ และต้องสั่งให้ถูก สั่งให้โดน สั่งให้โฟกัสโอเคป่ะ คุณเข้าใจไหมเนี่ยคุณคือผู้สั่งการ คุณคือคนที่เชื่อมต่อกับเบื้องบน อันนี้ไม่ได้พูดแบบงมงายนะคะ นี่คือเป็นหลักกฎแรงดึงดูด ใครจะบอก anti ฉัน anti กฎแรงดึงดูด ฉันไม่ค่อยสนใจกฎแรงดึงดูด คุณก็ไปทำงานเหนื่อยๆ คุณก็ไปทำอะไรที่แบบ คุณจะต้องทุกข์ทนอยู่กับชีวิตที่จะต้องลำบาก แต่ฉันจะเอาชีวิตแบบผลลัพธ์แบบโอปราห์วินฟรีฉันจะเอาผลลัพธ์แบบชีวิตมีแต่ปาฏิหาริย์ ดังนั้นถ้าคุณมาดูช่องนี้คุณต้องมีแรงดึงดูดบางอย่างที่คุณบอกว่า ฉันอยากให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในชีวิตของฉัน ฉันไม่อยากทำอะไรเหนื่อยๆ พอแล้วเว้ยกับการจะทำอะไรเหนื่อยๆ พอแล้วเว้ยกับการที่กูทำงานแต่กูไม่เคยใช้พลังอำนาจแห่งจิตเลย มันทำให้เมย์นึกถึงคลาสนี้เลย ที่เมย์กำลังจะสอน 21 วัน จูนอำนาจแห่งจิต จูนพลัง คุณจะแบบได้ทุกอย่าง และคุณจะทรงพลัง เมย์จะ maintain คุณ 21 วันติดกัน เราจะไลฟ์สอนทุกวัน เป็นเวลา 21 วัน เป็น master class ที่เมย์บอกเลยว่าคุณจะสั่นสะเทือน คุณจะเสกเงินได้อย่างง่ายๆ โฟกัสแบบตรงเป้า และทำงานน้อยให้ได้เงินมากๆ นี่คือสิ่งที่เป็นคอนเซปต์ Lady May Lady May เป็นคนที่ Lady May ไม่สนนะ ว่าคุณจะยกย่องคนรวยแบบ เหมือนอีลอนมัสที่คุณยกย่องคนรวยว่าอีลอนมัสแม่งทำงานหนักมาก เหงามาก เหนื่อยมาก เมย์ไม่ยกย่องคนแบบนั้น แต่คนที่เมย์จะยกย่องคือคนที่ฉลาด และใช้พลังอำนาจแห่งจิต ในการดึงดูดเงิน เงินเข้าแบบง่าย ๆ อะไรที่มันต้องเหนื่อยต้องพยายามเมย์วางไว้เลย หลายๆ คนมีโมเดลความรวยแตกต่างกัน โอเคป่ะ แต่โมเดลนี้ถ้าคุณจะเอากับ Lady May ถ้าคุณเอาจริงๆ เมย์ขอคนเอาจริงและตัดสินใจเลย วันนี้เดี๋ยวให้ราคาพิเศษ ราคา 13,333 บาท ราคานี้วันนี้วันเดียวเท่านั้นค่ะ 21 วันอำนาจแห่งจิตผลิตเงินล้าน วิชาเนี้ยมันเป็นวิชามารที่คุณจะดึงดูดได้เร็วที่สุด และคุณผลิตเงินจากอำนาจแห่งจิตเท่านั้น ใครสนใจลงทะเบียนได้เลยนะคะ 13,333 บาท จากราคาเต็ม 49,000